ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เครื่องมือผบ.ทร.ท่านใหม่มารับช่วงต่อ
ท่านอาจจะเปลี่ยนจากไม้เรียวเป็นไม้ไผ่ก็ได้
โฟกัสเลยอ๋อ
เอาใหญ่ขึ้นหน่อย
ผบ.ทร.ฮึ่มฟาด ฮุนเซนหน้าแหก จีนเมินเสียงเขมรขอทาน ไฟเขียวเรือดำน้ำไทย จ่ายตังแล้วยิงใครก็ได้ ข่าววงในปูด PHL03 และ KS1C ที่เขมรไม่ใช้เพราะยังใช้ไม่เป็น จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ฮุนเซนค่ะมีการแสดงท่าทีหวาดกลัวอาวุธของไทยอย่างมาก ถึงขนาดจุนเบรกจีนไม่ให้จีนและสวีเดนขายเรือดำน้ำและเครื่องบินกริพเพนให้กับประเทศไทย แต่เมื่อจีนและสวีเดนเมินฮุนเซนค่ะก็ยังไม่หยุดมีการขอให้จีนและสวีเดนตั้งเงื่อนไขไม่ให้เอาเรือดำน้ำและเครื่องบินกริพเพนมาโจมตีกัมพูชา ซึ่งก็สะท้อนว่าฮุนเซนค่ะเป็นผู้นำกัมพูชามากว่า 40 ปี แต่ความคิดนั้นไม่ได้โตไปตามตัว ทำตัวไร้สาระมากขึ้นทุกวัน ซึ่งล่าสุดค่ะกองทัพไทยก็มีการเดินหน้าเรื่องของเรือดำน้ำและกริพเพนแบบ no สน no care โดยวันนี้ค่ะวันที่ 24 กันยายน 2568 วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการโพสต์ระบุว่าผบ.ทร.ส่งท้ายเกษียณชี้ฮุนเซนกลัวไทยหลังขอจีนและสวีเดนไม่ขายเรือดำน้ำและกริพเพนให้ไทยเผยผบ.ทร.คนใหม่พร้อมใช้ไม้ไผ่ฟาดไม่ได้ใช้แค่ไม้เรียวโดยเราค่ะจะไปฟังเสียงของท่านพลเรือเอกจีรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบันบางช่วงกันเลยค่ะ
คือทุกประเทศเองเนี่ย ทุกประเทศในโลกผมใช้คำนี้นะครับไม่อยากเห็น การต่อสู้เพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่ง นะเรามีการ สงครามที่มันยืดเยื้อแล้วก็มีผลกระทบต่อเนื่อง ต่อ ทุกๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในรัสเซียยูเครนในอิสราเอล ฮามาสอิหร่าน หรือเร็วนี้ก็จะเกิดแถวๆ เวเนซุเอลาอะไรแถวนี้นะครับในหลายๆประเทศก็จะมีจุดยืนประเทศที่รักสงบนะก็จะมีจุดยืนตรงกันว่าไม่ควรจะมีอีกแล้ว แต่ประเทศที่ชอบหรือว่ากลุ่มผมใช้กลุ่มบอกประเทศก็ไม่ดีนะครับ กลุ่ม องค์กรบางกลุ่มเขาอาจจะชอบให้มีสงครามก็ได้ องค์กรใดที่ได้ประโยชน์จากการทำสงคราม เรือดำน้ำที่ไปทรายก็เป็นแค่การปรับแก้สัญญานะครับเพื่อให้โครงการเดินต่อได้ซึ่งรัฐบาล ได้อนุมัติแล้วเราก็ทำตามที่รัฐบาลอนุมัตินะครับ ส่วน มีผลต่อยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือไหมมันก็คือมิติอีกมิติหนึ่งที่กองทัพเรือจำเป็นจะต้องดูแลนะครับมิติที่อยู่ใต้น้ำจะเป็นขีดความสามารถที่ หลายๆกองทัพเรือก็จำเป็นที่จะต้องมีเราก็เป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่จำเป็นจะต้องมีขีดความสามารถใต้น้ำครับ
ไม่เห็นฮุนเซนเขาไปขอจีนว่าไม่ให้ขายให้เราแล้ว
เขาก็ขอไปทั่วครับกิฟเพนก็ไม่ยอมให้ขายเรือดำน้ำก็ไม่ให้ขาย
<laughs> มันทำสัญญา อ่า
เขาก็กลัวกัน ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งครับว่าก็ควรจะแยกกันระหว่าง เรียกอะไร ระหว่างการเมืองระหว่างประเทศกับข้อขัดแย้งระหว่างเรากับกัมพูชานะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับเรียบร้อยครับ
เพื่อนบ้านที่เกเรแล้วไม่ยอมรับกติกาอะไรเนี่ยเราจะ
ถ้าเป็นเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเรานะเราก็จะเอาอะไรนะ ตัด ไม้เรียวแล้วก็ลูดใบออกสัก 2-3 อัน
อ๋อเตือนเตือนก่อนเตือนก่อน
เอาไว้ให้เขาดูว่าเราเตรียมไม้เรียวแล้วนะ
อ่า
แล้ว
ประมาณนั้น ให้คำมั่นนะครับว่ากองทัพ ที่ผมทำงานมาใน1 ปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผบ.สูงสุด กองทัพบกกองทัพเรือทัพอากาศ ทำงานร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นนะครับแล้วเป้าหมายของ ทุกท่านที่ทำงานร่วมกันก็เพื่ออธิปไตยของประเทศ ทุกคนครับก็ขอให้มั่นใจ เหล่าทัพทุกเหล่าทัพทำงานเพื่อประเทศชาติครับ
เชื่อมือผบ.ทร.ท่านใหม่ค่ะมารับช่วงต่อ
มองหน้านิดนึงมองหน้านิดนึงฮะสบตานิดนึงฮะ
ใช้ไม้เรียว ใช้ไม้เรียวอย่าง
ท่านอาจจะเปลี่ยนจากไม้เรียวเป็นไม้ไผ่ก็ได้
ซัดเลยอ๋อ
เอาใหญ่ขึ้นหน่อย ดีไหมดีไหม
ฮ่าฮ่า
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากั
โอเคขอบคุณครับคร บครับ
ท่าน IoT
จะ เอาอะไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
IoT จะไปอีกสักครั้งไหมคะฐานะผู้สังกัด
อะไรนะ
อย่างไรก็ตามค่ะในทางตรงกันข้ามเราพบข้อมูลว่าตอนนี้กัมพูชาถูกชาติมหาอำนาจจำกัดในการใช้อาวุธที่ตัวเองมีอย่างหนักส่วนไทยนั้นได้อิสระในการใช้อย่างเต็มที่เพราะไทยนั้นซื้อสดจ่ายสดไม่ได้ขอทานใครมาโดยล่าสุดค่ะเพจ Sniper News ก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าตอกหน้าโซเชียลเขมรเรือดำน้ำ S26T จ่ายสดไม่ต้องขอรหัสต่างจาก PHL03 ขอทานของเขมรโดยในคลิปบางช่วงค่ะระบุว่า PHL03 ตอนรบเขมรไม่ได้เอาออกมาใช้และยังมี Skynet ระบบป้องกันภัยทางอากาศ KS-1C ที่ไม่ได้ใช้เลยโดยชาวเขมรเอามาเปรียบเทียบกับไทยว่ากัมพูชาถูกจีนห้ามไม่ให้ใช้ดังนั้นเรือดำน้ำของไทยอีกหน่อยจีนก็จะกดดันไม่ให้ไทยใช้เหมือนกับกัมพูชาโดยชาวเขมรต่างก็มีการออกมามโนว่าจีนจะไม่ให้รหัสกับไทยเป็นต้นพร้อมกับมีการคาดการณ์ว่าประเทศไทย น่าจะได้รับเรือดำน้ำ S26T หรือที่รู้จักกันในชื่อชั้นหยวน S26T เป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าของจีนที่กองทัพเรือไทยมีการสั่งซื้อ คาดว่าจะได้รับในช่วงปีพ.ศ. 2571 และเรือดำน้ำนี้บอกเลยว่าไทยไม่ต้องขอรหัสหรือว่าโค้ดใดๆจากจีน และเรือดำน้ำลำนี้พบว่าไม่ว่าจะเป็นชาติไหนมาตะล่อมตะล่อม S26T นั้นจะไม่เป็นมิตรกับใครเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งจีน หากมาแบบไม่เปิดเผยหรือว่าแอบแอบเข้ามา สามารถโดนตอร์ปิโดของ S26T หมด และเราก็มีการใช้เงินสดในการสั่งซื้อ จีนจึงมีการให้เอกสิทธิ์ในการใช้งานอย่าง 100% ไม่มีคำว่าต้องขอรหัสหรือว่าขอโค้ด และจีนไม่มีการกดดัน สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ แตกต่างจากจรวด PSL-03 จรวดหลายลำกล้องของเขมรที่มีระยะการยิงประมาณ 130 กิโลเมตร และ KS-1C ซึ่งก็เป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะปานกลางเคลื่อนที่สัญชาติจีนที่กัมพูชาได้ขอทานมาจากจีน ของฟรีเป็นเรื่องธรรมดา จีนจึงย่อมมีสิทธิ์ที่จะสั่งห้ามใช้ สอดรับกับข่าวลือที่บอกว่ากัมพูชาไม่มีรหัส และที่เขมรยังไม่รู้จริงเกี่ยวกับเรือดำน้ำลำนี้อีกเรื่องก็คือจีนจะส่งมอบเรือดำน้ำพร้อมกับลูกขีปนาวุธ UNB 708 ที่สามารถล็อกเป้าหมายในระยะไกลกว่าเกือบ 300 กิโลเมตร ซึ่งมีระยะไกลกว่าจรวด PSL-03 ที่จีนบริจาคให้กับกัมพูชา ซึ่งลูกจรวดเบสิกที่ติดกับเรือดำน้ำแบบอันไกลระยะ 70 กิโลเมตรก็แจ่มแล้ว และที่จีนมีการห้ามกัมพูชาใช้ PSL-03 กับไทย ก็เพราะว่าไทยคือลูกค้าเบอร์หนึ่งของจีน ไม่พอยังมีการบอกอีกว่าสำหรับ KS-1C เป็นระบบขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานที่เขมรไม่ได้นำมาใช้ในการสอย F-16 ของไทย โดยเขมรอ้างว่าใช้แล้วเดี๋ยวอเมริกาจะโกรธและไม่พูดคุยกับเขมรคิดไปเองต่างๆนานากลัวว่าอเมริกาจะมาเติมกระสุนให้กับประเทศไทย หากเขมรไปสอย F-16 ของอเมริกา ซึ่งชาวเขมรส่วนใหญ่ก็เชื่อแบบนี้และคิดแบบนี้ พร้อมกับมีการยกย่องวิสัยทัศน์ของผู้นำตัวเองต่างๆนานาที่คิดแบบนี้ แต่เรื่องนี้คนไทยไม่เชื่อแบบนั้น ความเห็นส่วนตัวเชื่อว่ากัมพูชายังไม่ได้ครอบครองระบบป้องกันภัยทางอากาศ KS-1C เอาไว้ใช้งานเพียงแต่ว่าจีนอาจจะมีการนำไปติดตั้งหรือไปประจำการในพื้นที่ห่างไกล แต่ยังไม่ได้มีการส่งมอบให้กับกองทัพกัมพูชา เพราะมันมีกระแสข่าววงในออกมาว่า วันสุดท้ายของการรบ ขณะที่ F-16 และกริพเพนบินปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดน เราสามารถจับสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ สัญญาณเรดาร์ตรวจการทางอากาศได้ณสถานที่แห่งหนึ่ง อีกทั้งไม่พบว่ามีการติดตั้งแท่นปล่อยขีปนาวุธของระบบ KS-1C ในพื้นที่แนวหน้า ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการทดสอบระยะของจีนเองว่าจุดที่ตั้งนั้นสามารถจับสัญญาณ F-16 และกริพเพนของไทยได้หรือไม่ มองว่าจีนยังคงเป็นผู้ที่ครอบครองเอาไว้เอง อีกทั้งเป็นการเสี่ยงเกินไปที่จะนำมาติดตั้งใกล้กับชายแดน เนื่องจากจะกลายเป็นเป้านิ่งให้ไทยโจมตี โดยประเทศไทยมีอาวุธที่นอกเหนือจาก F-16 และกริพเพนที่สามารถจัดการกับแท่นปล่อยขีปนาวุธนี้ได้เพียงแค่ไทยไม่เอาออกมาโชว์เท่านั้นเองซึ่งก็มีอยู่คำหนึ่งที่อยากจะเอามาตอกหน้าฮุนเซนที่อ้างว่าไม่กล้าสอย F-16 ของอเมริกาเพราะกลัวจะมีปัญหากับอเมริกาว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวเลยถ้าจะพูดแบบนี้แล้วทำไมไม่สอยกริพเพนล่ะเพราะกริพเพนเป็นของสวีเดนไม่ใช่ของอเมริกาพร้อมกับมีการประเมินว่าที่เขมรไม่ได้มีการใช้ PSL03 และ KS14 เป็นเพราะว่าอาจจะยังใช้ไม่เป็นเนื่องจากเป็นอาวุธที่เพิ่งจะเข้าไปประจำการในเขมรได้ไม่นานและไม่พบว่าทางกองทัพเขมรมีการนำเอาออกมาซักซ้อมใช้งานมันก็อาจจะเหมือนกับเอาเฮลิคอปเตอร์ไปตั้งต่อหน้าคนที่ใช้ไม่เป็นมันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ได้แต่เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแสดงความเห็นกันเข้ามาได้ค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493